Hello, good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ วันนี้สบายดีไหม ค่ะ วันนี้คุณครูอาก็จะพาเด็กมาฝึกออกเสียง พยัญชนะของภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆทราบไหมว่า พยัญชนะของภาษาอังกฤษมีกี่ตัว มี 26 ตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นสระ สระจะมีอยู่ 5 ตัวด้วยกันค่ะ ค่ะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ A ออกเสียง A นะคะ ถ้าเทียบในสระภาษาไทยแล้วจะเป็นเสียง A A R เด็กๆพูดตามนะคะ A ต่อไปตัว B ค่ะ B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  เด็กๆออกเสียงตามนะคะ B B ถ้าเทียบในภาษาไทยแล้วจะออกเสียงเป็นตัวบอใบไม้นะคะ ค่ะ ต่อไปตัว C นะคะ ตัว C จะออกเสียงได้ 2 ตัวนะคะ C S C K ทีนี้เรามาดู C S จะออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ C K จะออกเสียงเป็นตัวคอควายนะคะ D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  จะออกเสียงแทนตัวดอเด็กนะคะ ในพยัญชนะไทยของเราค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ E E จะออกเสียงเป็นเสียงสระในภาษาไทยนะคะ ออกเสียงเป็น E และ A ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ F F F for F F อันนี้จะออกเสียงแทนพยัญชนะตัวฟอฟันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกทบทวนกันนะคะ A A นี้จะออกเสียงเป็นสระในภาษาไทย มี A A R นะคะ ต่อไป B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  ออกเสียง B นะคะ C S S C S C K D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  E ออกเสียงเป็นสระในภาษาไทย E A F F ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ เด็กคนไหนทบทวนบ่อยๆ เด็กคนนั้นก็จะเก่งนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ See you next time. บ๊ายบาย.